อ่านตามครูนะครับ สระเอะ มีตัวสะกด นะครับหมายถึงสระเอะที่มันจะเริ่มมีตัวสะกดซึ่งตัวอย่างด้านนี้เราจะให้ดูนะครับว่าถ้าสระเอะมีตัวสะกดเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนรูปนะครับสระเอะซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีสระอะอยู่ด้านหลังใช่ไหมเราจะตัดตัวสระอะตัวนี้ให้เป็นไม้ไต่คูอ่านะครับก็คือสระเอะที่มีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปสระอะตรงข้างหลังเนี่ยนะให้เป็นรูปไต่คูอยู่ด้านบนนะครับทีนี้มาดูเลยนะครับ กอไก่นะกอไก่ กอเอะ นะกอเอะเกะเมื่อกี้เนี่ยที่เราอ่านนะกอเอะ เกะแต่พอมีตัวสะกด มันก็ต้องเป็นกอเอะงอเก่งใช่ไหมกอเอะงอเก่ง รูปนี้ ฉะนั้นรูปนี้นะครับมีไม้ไต่คูเพิ่มขึ้นมาตามคำอธิบายและสระอะก็หายไปฉะนั้นสะกดนะครับกอเอะงอเก่งเวลาเขียนก็จะได้รูปนี้ เช่นเดียวกันสอเอะงอเสง พอเอะงอเพง ลอเอะงอ เลง อ่ามาดูใหม่นะเก่งกอเอะงอเก่งมีไม้ไต่คู เสงสอเอะงอเสงใช่ไหมมีไม้ไต่คูเพง พอเอะงอเพง มีไม้ไต่คู เลง ลอเอะงอเลง มีไม้ไต่คู ต่อไปนะครับด้านล่าง ต่อเต่านะครับ ตอเอะมอเต็ม ขอเอะมอเข็ม คอเอะมอ เข็ม ลอเอะมอ เล็ม ก็จะได้รูปนี้นะ เต็มตอเอะมอเต็มไต่คูเข็ม คอเอะมอเข็มไต่คูเข็ม คอเอะมอเข็มไต่คูเล็ม ลอเอะมอเล็มไต่คู นะครับต่อไป บอเอะดอเบ็ด ปอเอะดอเป็ด ขอเอะดอเข็ดชอเอะดอเช็ด นะครับเบ็ด บอเอะดอเบ็ด เป็ด ปอเอะดอเป็ดเห็นไหมมีไต่คูเข็ด คอเอะดอเข็ด ไต่คูเช็ดชอเอะดอเช็ด ไต่คู อ่ะมาดูด้านบนต่อครับ ปอปลาบ้าง ปอเอะนอ เป็น ขอเอะนอ เข็น หอเอะนอ เห็น ยอเอะนอ เย็น ฮะ เป็นปอเอะนอเป็นไต่คู เข็น ขอเอะนอเข็นไต่คู เห็น หอเอะนอเห็นไต่คู เย็น ยอเอะนอเย็นไต่คูดอเอะกอเด็ก ขอเอะกอเข็ก ชอเอะกอเช็ค ลอเอะกอ เล็ก เด็ก ดอเอะกอเด็กไต่คู เข็ก ขอเอะกอเข็กไต่คูเช็ค ชอเอะกอเช็คไต่คูเล็ก ลอเอะกอเล็กไต่คู กอเอะบอเก็บ จอเอะบอเจ็บ หอเอะบอเห็บ ลอเอะบอเล็บ เก็บ กอเอะบอไต่คู เจ็บ จอเอะบอไต่คู เห็บ หอเอะบอไต่คู เล็บ ลอเอะบอไต่คู นะครับอ่ะสุดท้ายมีสระแอะด้วยนะครับ สระแอะนะครับ ถ้ามีตัวสะกด ก็จะเปลี่ยนรูปคล้ายๆสระเอะนะก็คือเอาสระอะออกแล้วก็ใส่ไม้ไต่คูเข้าไปนะครับคำตัวอย่างก็ ขอ นะขอไข่นะครับเจอกับสระแอะ แล้วก็มีตัวสะกดเป็นงองูขอแอะงอแข็งเห็นไหมแข็งขอแอะงอแข็งไต่คูแข็งอ่ะนะครับก็ให้น้องๆฝึกทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกสะกดตามแบบที่ครูทำให้ดูนะครับก็ฝึกบ่อยๆได้นะครับเปิดคลิปของครูดูบ่อยๆได้นะครับ ดูไปหยุดไปก็ได้นะครับไม่ต้องดูทีเดียวให้จบดูไปหยุดไปดูไปหยุดไปนะครับฝึกให้คล่องแคล่วเรามีเวลาอีกทั้งเทอมเลยนะครับในการฝึกฝนให้คล่องแคล่ว น้องๆยอมเหนื่อยตอนนี้นะครับเดี๋ยวพอโตขึ้นน้องๆอ่านคล่องแคล่วได้แน่นอนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเวลาครูทำขึ้นมาอีกนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆฉะนั้นนะครับถ้าน้องๆฝึกฝนหน้านี้คล่องแคล่วแล้วก็ไปดูหน้าต่อไปครับ